สวัสดีชาว Mango Zero
พวกเรา
MCHOICE TRAINEE
สวัสดีครับ ชื่อติวเตอร์ครับ
สวัสดีครับ ชื่อเลออนครับ
สวัสดีครับ ชื่อพายครับ
สวัสดีครับ ชื่อเบนครับผม
สวัสดีครับ แซมครับ
สวัสดีครับ พี่ครับ
เคยเดบิวต์มาแล้วรอบหนึ่งครับ เป็นศิลปินดูโอ แล้วก็ได้เจอพี่ก้อง พี่ก้องก็เลยแบบลองทักมาให้ลองมาแบบมาลอง test เต้นกับพวกนี้ดูไหมลองมาดูแล้วก็ชื่นชอบครับ รู้สึกว่าน่าจะแบบจับมือกันไปได้อะไร
จับมือกันไปได้
ใช่
อันนี้ไม่ได้ไง
ยอก
ฮะผมเป็นเด็กลูกครึ่งคนหนึ่งที่อยู่ขอนแก่นครับ ก็ถ่าย TikTok ไปวันๆ ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรจนมันมีคลิปหนึ่ง mass ขึ้นมา พี่ก้องก็เจอ แล้วก็เข้ามาเป็นอยู่ในฐานะเด็กฝึก trainee ครับ ระหว่างที่ train อยู่ก็มีเล่นซีรีส์บ้าง เป็นนักแสดงเจบอย
ของพายเหมือนพี่ก้องเจอที่คอนเสิร์ตครับ เพราะว่าผมเต้นเป็นแดนเซอร์ แล้วก็เหมือนพี่ก้องสนใจพายก็เลยมาหาพายที่ backstage ครับ พูดเรื่องโปรเจกต์นี้นะครับ ชอบทางนี้พอดีก็เลยได้เข้ามาอยู่ในนี้
ก่อนหน้านี้เป็นนักแสดงครับผมต้องการที่จะหาประสบการณ์ใหม่ๆด้วย พัฒนาไปเรื่อยๆด้วย
ตอนแรกเป็นเด็กธรรมดาทั่วไปครับที่แบบว่าไม่ได้มีความฝันไม่ได้มีอะไร แต่ว่ามีโอกาสไปฝึกที่เกาหลีมาปีนึงก็เลยได้ skill ติดตัวกลับมาครับแต่ว่าจับพลัดจับผลูไปได้แบบว่าไปเป็นนักแสดงก่อน แล้วก็แบบว่ายังมี passion ด้านนี้อยู่ก็เลยแบบว่ายังอยากเต้นอยู่ไหมยังอยากร้องอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเริ่มโปรเจกต์นี้ขึ้นมา
ชอบเต้นมาก่อนครับพี่เต้น cover dance มาก่อน แล้วก็มีแข่งเต้น cover dance บ้าง ทีนี้ก็เลยเต้นมาเรื่อยแล้วรู้สึกว่าแบบเราอยากลองเปลี่ยนจากคนที่ต้องเต้นเพื่อ cover เป็นคนอื่นลองเป็นคนที่เต้นเป็นเพลงของตัวเองแล้วร้องให้คนอื่นเขาฟังดูครับ
มี V BTS ครับ เป็นไอดอลเพราะว่าชอบเวลาเขา perform บน stage ครับ แล้วก็เสียงเขาเท่มากครับ
ของผมเป็นพี่พีพีกฤษฏ์ครับถ้าในไทย คือผมแค่รู้สึกว่าเขาเป็น inspiration ในการกล้าเป็นตัวเอง ผมแค่รู้สึกว่ามันยากมากที่จะหาคนที่สามารถเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ แล้วไปถึงจุดที่ global international อย่างเขา
ของเตอร์ถ้าเป็นเรื่องด้านเพลงน่าจะเป็นเคชีกับบรูโนมาสครับ เพราะว่าเตอร์รู้สึกว่าเขาให้อะไรกับเตอร์เยอะมากๆทั้งแบบว่าการเล่าอารมณ์ผ่านเสียงเพลง ผ่านเนื้อเพลง การแต่งเพลงอะไรเงี้ย เพราะว่าเตอร์เองก็เริ่มแต่งเพลงมาอยู่กับเครื่องดนตรีตั้งแต่แบบว่า 10 กว่าขวบอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เลยชื่นชอบในด้านนี้ ก็เลยเป็นจุดหนึ่งด้วยที่โอเคเราอยากมาเป็นศิลปินคนหนึ่งที่ผลิตผลงานให้คนได้เสพกัน
สำหรับผมพูดตามตรงว่าตื่นเต้นครับผมเพราะว่าเราไม่รู้ว่านิสัยแต่ละคนเป็นไงแล้วมาเจอกันเนี่ยมันจะเข้ากันได้หรือเปล่า ใช่จนกระทั่งมันมีรายการ MCHOICE TRAINEE Road to Debut ครับผมพอเราเข้าไปอยู่ในบ้านเนี่ยทำให้เราแบบสนิทสนมกันมากขึ้น
แซมจะเข้ามาก่อนแล้วตามด้วยเลครับ แล้วก็ตามด้วยพีแล้วก็พาย แล้วก็เตอร์ แล้วก็เบน ใช่ครับคือช่วงแรกๆก็เหมือนแบบว่ารอคอยอะว่าแบบจะมีใครมาใหม่บ้างนะอะไรเงี้ย
แต่ว่าพี่แซมเริ่ม train คนเดียว
ใช่ผมอยากรู้ว่าเหงาไหม
ใช่ มันแบบ train คนเดียวแล้วก็แบบว่าบางทีก็มีคนเข้ามาแล้วก็ออกไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอมาเจอ6คนเนี้ยตอนแรกก็กลัวว่าแบบเฮ้ยมันจะเข้ากันได้ไหมนะ
อ๋อ
range อายุก็ต่างกันมากอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกห่างกันขนาดนั้นแบบว่ารู้สึกว่าเหมือนเพื่อนๆกันอะไรเงี้ยครับ
ใช่เพราะทุกวันนี้เป็นไม่เรียกพี่แซมนะเรียกแซมอย่างเดียว
แต่ผมรู้สึกว่าข้อดีอย่างหนึ่งคือ เราไม่ได้เข้ามาพร้อมกันแบบปึ๊กหกคนแล้วเจอกัน มันดีที่มันเข้ามาทีละคน
อืม
มันเลยแบบสนิทกันมาก เพราะว่าอย่างตอนแรกมีแค่สองคนก็ต้องสนิทกันอยู่แล้ว พอเข้ามาเพิ่มอีกคนหนึ่งก็ต้องสนิทกันสามคน มันไม่มีการแยกกลุ่มอะไร
เออ
เพราะว่าเราเข้ามาทีละคน
ใช่
รับน้องทีละคน
รับน้องใช่ไหม
เบนครับ เพราะว่าผมตื่นมาเขาก็ไปที่อื่นแล้ว เป็นคนอื่นห้องอื่นมาปลุกผมแทน
ก็รู้ไงว่าคนอื่นจะมาปลูก
ตื่นมา feel แบบว่า เฮ้ยปลุกเลพี่เลนี่ปะ พี่เลไม่ตื่นออกออกเลย น่ารักน่ารัก
ก่อนที่เลือกพี่เลเนี่ยเพราะว่าอยากรู้จักพี่เลมากขึ้นแต่พอมาอยู่ด้วยกันจริงๆกลายเป็นว่าผมเองไม่กล้าที่จะเข้าหาเขาด้วยแล้วเขาก็แบบยังนิ่งๆอยู่ตอนนี้ก็กล้าแล้วถูกไหม
หลับอยู่
ได้แล้ว
กล้าแล้ว
ปลุกเลยล่ะ
ของผมไม่มีปัญหานะครับแบบว่าเราก็นอนกันนิ่งปกติ
ใช่ ไม่นิ่งพี่แซมนอนไม่นิ่ง
popping นะ
อะไร
พี่แซมจะแบบว่าระหว่างที่ผมหลับอยู่พี่แซมจะ popping นิดหน่อยแบบฝึกอาจจะฝึกซ้อมหรือว่าอะไรไม่แน่ใจแบบนอนติดกันอย่างเงี้ยฮะ
จริงเหรอ
ผมก็คิดว่าสะกิดเรียกอะไรผมก็ตื่น เขาไม่ได้ตื่นเขาหลับเขาก็กระตุกเฉยๆกล้ามเนื้อกระตุก
ภาพในหัวมันรันอยู่ไงเราตั้งใจฝึกซ้อม
ขยันนะเนี่ย
แล้วพอหลังๆมา
ไง
ตั้งใจซ้อมจัด
ผมก็รู้นะว่าเขาแบบว่าไม่ได้ปลุกแต่ผมก็ต้องตื่นเพราะว่ามันสะกิดอยู่งี้
เออมันสะกิด
แต่ว่ามีข้อดีอย่างหนึ่งคือผมแบบปกติเป็นคนนอนดึกแต่ว่าพี่แซมเป็นคนแบบพานอนไวตลอดแบบนอนตรงเวลาเวอร์เขาเป็นคนเป๊ะครับ
ชอบนอน save energy
ดีแล้ว
เราต้องเอา energy ไปฝึกซ้อมเพื่อให้เราเก่งขึ้น
ใช่
ถูก
แล้วมันกระตุกเองอะหมายถึงว่าเหมือนตกตึกอะครับแล้วก็แบบอย่างนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ย
คือมีหลักฐานด้วยเพราะผมถ่ายไว้ด้วย <laughs> มีคืนที่ผมถ่ายไว้ด้วยคือแก้ตัวไม่ได้
ใช่
ของพี่เตอร์ครับคือเอาง่ายๆคือทุกครั้งที่จะนอนคือพี่ต้องให้เตอร์นอนก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเตอร์จะไม่ได้นอนนะเพราะว่า
คนนี้ไม่ใช่แนวกระตุกเป็นเปิดคอนเสิร์ตใหญ่เลย
คือเปิดคอนเสิร์ต ใช่
Impact Arena
เป็นแนวแบบสตาร์ทรถ
มอนิเตอร์นี่10 ตัวนะนี่ยังไม่รวม PA นะ
เครื่องยนต์ มีครั้งหนึ่งคือนอนเผลอหลับไปก่อนเตอร์ไม่ได้นอนเลย
ใช่ประมาณนั้น feel ตื่นมาก็เบลอๆเลยใช่แต่ว่าเรายังสู้ไงยังสู้ต่อเพราะว่าคนที่นอนกลางวันนี่จะเป็นน้องเบน
อ่า
ใช่
เบนนอนคนเดียว
ก็กลางคืนไม่ได้นอนพี่เลกลเหมือนกัน
อ้าว
เฮ้ย
<laughs>
เอ้าเราก็เครื่องยนต์เหมือนกันเหรอเนี่ย
เฮ้ย ตื่นมาเลยงอนไงเลยไม่ปลุกไงเห็นไหม
ไม่น่าใช่ละ
ส่วนใหญ่แล้วเตอร์ก็นอนนอนก่อนครับก็เลยแบบไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเพราะว่าถ้านอนแล้วก็คือนอนไปเลยแต่ว่าวันไหนที่นอนไม่ได้ก็จะแบบว่าอาจจะแบบลงไปนั่งอยู่คนเดียวแล้วก็แบบขึ้นมาแอบดูคนอื่นเขาหลับหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เธอชอบแวะมาห้อง
ใช่ใช่ใช่
เรื่องกิน ให้ใครเป็น MVP ชี้ไหมล่ะ
สูสีนะเอาจริง
อืม
หนึ่งสองสาม พี่ชี้ใครอ่ะ
พี่ชี้ใคร
อ๋อผมชี้เอง ผมไม่กินอะไรขนาดนั้นก็แบบ
ยอมรับแล้วอันนี้คือยอมรับ
กินแบบจิ๊ดจิ๊ดแบบเอ้ยขอจิ๊ดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่เพื่อนอาจจะได้
ขอจิ๊ดนึงนะ
ว้าว
MVP เรื่องการสร้างเสียงเพลงในบ้านผมให้พี่ติวเตอร์
พี่ติวเตอร์ด้วยเหรอ
ใช่พี่ติวเตอร์
ได้ทุกเพลง
เขาเป็นตู้เพลงเคลื่อนที่คนนี้
ใช่
เฮ้ยพี่นึกออกเรื่องหนึ่งนะ เวลาแบบมันมี mission อะไรอย่างเงี้ยแล้ว MVP แบบเขาเรียกนะ MVP ทีมแพ้ปะ MVP อันดับหนึ่งทีมแพ้อะไรเงี้ย
ใครวะ
ใครไม่รู้เลยเนาะ
เออใครวะ ใครวะ
อาจจะยังพี่เลบูธ บูธสิบูธ
ไม่มีใครแพ้ทั้งนั้น
ไม่มีใครแพ้
แปลศัพท์กลับบ้าน M Choice
แข่งเต้น2
อินฟูหนึ่ง
มาทำไม กลับบ้านไงนี่
กลับบ้าน
เก่ง เก่งเว้ย
ข้อแรกไปแล้วต่อมา
ตัวและหัวใจ
กลับตัวกลับใจ
ถูกต้องเก่งมากข้อต่อไป
back หลัง กลับหลัง
กลับ
หันมีหันไหม
กลับหลัง
ไม่มีกลับหลัง
เฮ้ยผมเร็วนะ
สบายนะ
ฟ้าฟ้า blue blue
ยังมีฟ้า
เฮ้ย
อ๋อเหนือฟ้ายังมี
เหนือฟ้า
จริงไหมเนี่ย
ใช่
เฮ้ยเก่งอ่ะ
จริงอ่ะ
เพราะว่าตาฟ้าไง
เพราะว่า influ ไงเพราะ influ ก็เลยอยากถามว่า face card มาทำไมวันเนี้ย
ใช่
พวกผมจะชนะกันแล้วนะแกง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 
แกงสี่จานสี่แกง
แกงสี่หมี่เกี๊ยว
อาจจะยัง
อันนั้นอะไรอ๋อบะ
มันทำยังไงกันอยู่สี่แกงนี่มันทำยังไงกัน
เลียงแกงเลียงแกงเลียง
เอ้า แกงเลียงไง
อ๋อข้าวเหรอข้าว
อาหารเหรอ
แกงเลียง
รู้จักแกงเลียงวะ
ไม่รู้จัก
แต่ตอบถูกได้กรุ๊ปที่หนึ่งได้
เย้ เอาสิเอาสิ
เอาแล้วไง
Face card never win ป่ะชื่อกลุ่ม
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
Never decline ค่ะ
Never decline
Face card never decline water น้ำ
กับ
เทน้ำ
เทน้
ได้เขาพลาดเองเขาพลาดเอง
คือนี่คิวนี่รู้ว่าตัวอย่างก็เลยพยายามจะ
คือขนาดรู้คำตอบแล้วนะยังตอบผิดอ่ะ
จริงๆ
เทน้
อันนี้ไม่น่า
เรารู้ไม่
ไม่นับน้องไม่นับ
life ชีวิตพลิกชีวิต
โว้
เก่งมาก
ชีวิตปกป้องชีวิต
ได้เต็มหมดชัวร์
เกม
เกม
พลิกเกม
โอ้ยพี่เกม
กับเกม
คำนิดนึง
สลับเกม เกมพลิก อ๋อ
เอาเขายังไม่ตอบเลยครับ
พี่อย่าเพิ่ง
พี่ช่วยอะครับ
ตอบเฉลย
ทำไมพี่ช่วยอะ
Yes sir Yes sir ใช่ครับตอบ
ไม่มีใครตอบเกมพลิกเลย
ใครตอบอย่างนี้ต้องรอ
พลิกเกมแบบพลิกเกมพลิกก็แตกต่างกันตรงไหนล่ะ
ล้านหนึ่ง
ล้านนาล้านวัน
มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง เห็นแล้วมันเป็นยังไง มันมีอะไรอยู่ในนั้น
เลข
ล้านหนึ่งนะ
อ๋อ
อยู่ข้างหน้ารู้แล้วข้างหน้ารู้แล้ว
ล้านหนึ่งนะ
อ่า
ล้านหนึ่ง
ไม่ใช่ ยังไม่ใช่
เอาชนะ
หนึ่งล้าน
ล้าวันหนึ่งเอ้ย
ยังไม่ใช่
ลาหนึ่งวัน
ล้า
อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดไม่เอา
ล้านล้านหนึ่งวัน
ล้านนาเอ้ยล้าวัน
วันนี้ล้า
ผิด
วันนี้ลา
ไม่ใช่
Yes
อะไรอ่ะ
อ่ะไหนเลออนรู้คำตอบ
Face card never win ของจริง
หนึ่งในล้าน
เฮ้ยถูกต้อง
โอ้โห
มันมีเลขหนึ่งที่อยู่
อยู่ในร้าน
พี่คิดว่าหนึ่งกลางล้าน วันวัน
วันเว้นวัน
เฮ้ย
โอ้ยเก่งนะ
เก่งอ่ะ
คุณไม่รู้หรอ
เก่งเลย
ไม่ผมไม่บอก
สรุปสุดท้ายแล้วก็คือทีมที่หนึ่งนะคะ ชนะไป
ชื่อทีมว่า
สองแดนอันหนึ่งครู
ไอ้เงินดาวจันโนอันโนอันโน Baby you masterpiece you hold on
นำมันได้
ไปร้องต่อร้องต่อ
อยากให้กำลังลองนั้นได้รู้ You're my
ไปโอ้โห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 
You're my masterpiece
เออเฮ้ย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 
You are you are You're my masterpiece
เออสิเหมือนผมโดนลงโทษเลยผมร้องเพลงเนี่ยเจ็บคอหมดแล้ว
ผมเหนื่อยเลย
เออ
ก็ปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะเย้
ซ้อมหนักนะครับ ก็มีทั้งร้องมีทั้งเต้นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเมื่อเราสนุกกับมันมันก็เลยรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วอะไรเงี้ยครับไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบมันต้องแบบเข็นตัวเองไปแบบเพื่อซ้อมอะไรขนาดนั้น
คือซ้อมไปเรื่อยๆแล้วดูเวลาอีกทีน่าผ่านไปแล้ว4 ชั่วโมง
ถูกต้อง เพราะว่าที่จริงตารางเราเหมือนแบบซ้อมเต้น2 ชั่วโมงใช่
แต่ก็ไป4 ชั่วโมง
ถ้าอย่างผมอาจจะเป็น support rap แล้วก็อาจจะเต้นด้วยนิดนึงครับผมใช่
ของผมก็จะเป็น main vocal ครับ
เป็น main sub vocal กับ sub rap ครับ แล้วก็มีmain กินด้วยครับผม
เออมาใหม่ อันนี้มาใหม่
ตำแหน่งใหม่ละ
เป็น main อะไรเนี่ย
ผม main vocal ครับ
นี่
ใช่เอาไปเอาก่อนอันเดียว
dance ด้วยผมให้คุณเต้นด้วย
vocal ครับ แล้วก็ comedy
เป็น main dance กับแรปครับผม
ทุกคนก็แบบว่ามุ่งไปสู่ที่แบบว่า all rounder ให้ได้
ใช่ครับ ทุกคนฝึกส่วนที่แบบว่าจุดที่ขาดไปหรือว่า จุดไหนที่เราถนัดแล้วก็พัฒนาขึ้นไปอีก
ใช่ ตอนแรกพวกเราก็แบบว่าไม่ได้เห็นภาพพวกเราขนาดนั้น แต่พอมีพี่เช่ที่เข้ามาช่วยแบบว่ามาช่วย produce มาช่วยแบบแต่งเพิ่มเขียนแรปอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วพอพวกเราแบบว่าใส่ input เข้าไปให้พี่เขาฟังอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่ามันเป็นพวกเรามากๆใช่ แล้วก็แบบว่ามีความซ่า แล้วยิ่งได้พี่ไนท์ที่มาแบบว่า choreograph ให้อะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันแบบ จุดเริ่มต้นของพวกเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
มันใช่ มันคือพวกเรา
เพลงของเรา
เหมือนพี่เช่กับพี่นายทำการบ้านมาดีด้วย แล้วก็แบบว่าศึกษาทุกคนแล้วก็แบบรู้ว่าแบบว่าพวกเราชอบแบบไหนชอบทำอะไรอะไรแบบเนี้ย
ใครเหมาะแบบไหนใครเหมาะท่อนไหน
ใช่ใครเหมาะเต้นอะไร
ใครเหมาะท่าไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ครับ ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆนะครับ ทั้งที่ติดตามพายแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับ MCHOICE TRAINEE พวกเราก็จะไม่หยุดพัฒนาครับ จะเดย์ไปแล้วหรือว่าจะณตอนนี้ พวกเราก็จะไม่หยุดพัฒนาครับผม
งานนี้มันไม่สามารถมีได้ถ้าไม่ได้มีคนที่รอ support เราก็คือแฟนคลับทุกคนก็เลยรู้สึกว่า ขอบคุณมากครับ
อยากจะให้ทุกคนภูมิใจในตัวพวกเราว่าพวกเราเป็น masterpiece ของทุกคนครับ
ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับ ที่ติดตามพวกเราตั้งแต่เรายังเป็น trainee ยังไม่มีอะไรที่แบบว่าเป็นตัวเป็นตนมากเลยขนาดนั้น ก็ขอบคุณที่ติดตามพวกเราเสมอมา และพวกเราจะตั้งใจทำทุกอย่างอย่างเต็มที่
พวกผมจะเสิร์ฟให้คุณถึงที่
เออนี่
แล้วก็จะตอบแทนความรักจากทุกคน แบบว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับผมรักทุกคนครับ
อยากขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนครับที่รักและ support พวกเรามาโดยตลอดเราจะผลิตอัลบั้มเพลงให้ทุกคนออกมาได้ฟังกัน
ครับ โอ้โห
ว่าไปนั่น
ยังไม่เดบิวต์เลยนะ
เย้
เออ
ไปบัมแล้ว
ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนั่นแหละครับแล้วพวกเราก็จะพัฒนากันไปเรื่อยๆ
อืม
ครับ
Love you guys
นี่ น้องผมอยากพูดมาก
พวกเรา MCHOICE Trainee นะครับผมมีรายการ MCHOICE Trainee Road to Debut นะครับผมฉายทุกวันเสาร์เวลา 2 ทุ่มนะครับผมที่ YouTube MCHOICE TH ครับผม
อ่า นี่
ครับ
แล้วก็มีซิงเกิล Masterpiece Pre-Debut นะครับผมสามารถรับชมได้ทุก
อ่า ครับ
streaming platform นะครับผม
อืม
แล้วก็มี Dance Performance ของ Masterpiece นะครับผมที่
Yes sir
YouTube MCHOICE Music ครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
ครับ
บ
ับ
บ๊ายบาย ฝากด้วยครับ MCHOICE TRAINEE
ฝากด้วยครับ